สวัสดีทุกคนมากๆนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wares Sine Bakery Wares Sine Bakery คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำเมนูคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะลาย ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะให้มันเป็นลายหมากรุก แต่พอทำไปทำมามันกลายเป็นทางม้าลายซะงั้นนะโอเคประมาณนี้นะคะ ไปทำเมนูนี้กันนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า <laughs> อยากให้มันเป็นหมากรุก แต่มันกลายเป็นม้าลาย แต่ลายก็สวยเหมือนกันอะประมาณนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะลายทางม้าลายกันดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปไซกลับมาชิมเมนูนี้ให้ดูนะคะ ข้ามไปก่อนเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มต้นขั้นตอนการตีคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะลายตารางนะคะ ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าทุกคนสามารถดัดแปลงรสชาติได้เลยนะ เดี๋ยวมีคลิปถัดๆไปมาให้ดูแน่นอน เริ่มต้นนะคะ ตีเนยสดค่ะ เกลือป่นแล้วก็น้ำตาลให้อ่อนตัวนะคะทุกคน แล้วตามด้วยไข่ไก่ค่ะ แต่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่แป้งนะคะ วิธีการเช่นเดียวกับการทำคุกกี้เนยเลย ส่วนผสมนี้ไซจะตีสีขาวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้อ่างผสมเดิม แล้วก็เดี๋ยวเราจะตีรสมัทฉะเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งนะคะ แล้วก็แบ่งสี อืม ทั้งสีขาว แล้วก็สีเขียวนะคะ หลังจากนี้เนี่ยพอ หลังจากนี้เนี่ยทรายก็จะทำการขึ้นรูปตัวสีขาวก่อนนะคะ ตัวแป้งโดสีขาวก่อน รีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยหรือว่ารสมัทฉะเนี่ยทำเหมือนกันเลยทุกคน พอทำเสร็จแล้วนะคะทรายจะนำคุกกี้ตัวนี้ไปแช่เย็นก่อนค่ะ พอแช่เย็นจนได้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือใครจะทำทิ้งไว้ก็ได้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็น แล้วเดี๋ยววันหลังที่เราอยากกินหรือว่าเราอยากจะทำขายเนี่ยก็ให้เอามาขึ้นรูป หรือว่าพอแช่ตามเวลา สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกคนก็นำมาขึ้นรูปไว้ แล้วก็เก็บไว้ ถ้าเกิดว่าวันนั้นมีออเดอร์หรืออยากจะกินเนี่ย ก็ค่อยมาตัดเสิร์ฟตัดอบนั่นเองนะคะ ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ทุกคนดูวิธีการตีสีเขียวด้วยนะคะ ก็จะเหมือนกับสีขาวเลย นี่คือขั้นตอนการขึ้นรูปของตัวคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีเขียวกันต่อเลยค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ทรายก็จะนำตัวคุกกี้ที่เรานำไปแช่เย็นนะคะ เดี๋ยวมาขึ้นรูปกัน ทีนี้ในการขึ้นรูปเนี่ย หลายคนอาจจะมีวิธีการที่หลากหลายนะคะ แล้วก็เรื่องของการขึ้นรูปลายคุกกี้ หรือว่าจะเป็น ขนมประเภทอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยมีข้อจำกัดนะคะว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ อันนี้อยู่ที่เราถนัดนะคะ ทรายก็จะหั่นก่อน แล้วก็ทรายจะมาประกอบกันนะ แต่ขั้นตอนนี้ค่อนข้างเสี่ยงนะคะ ทุกคน จะต้องทำเร็วๆนิดนึง หรือเป็นไปได้เนี่ยก็คว่ำสีขาวลงบนสีเขียวเลยนะคะ เพราะว่าตัวคุกกี้อ่ะจะละลายง่ายค่ะ ก็ต้องระวังเรื่องการขึ้นรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วง Waresine Baking Tips ค่ะ สองเหตุผลที่น่าสนใจกับเมนูคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะลายตารางนะคะ อย่างแรกเลยทำไมต้องนำคุกกี้ไปแช่เย็น ก็เนื่องจากว่าคุกกี้สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรคุกกี้แบบแช่เย็นนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคุกกี้ที่หลังจากผสมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องห่อด้วยกระดาษไข แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อให้โดเซ็ตตัว จึงจะสามารถนำมาขึ้นรูปเป็นลวดลายต่างๆ แบบที่ทรายทำให้ดูนะคะ อย่างที่สองค่ะ มีข้อควรระวังเรื่องอะไรในการผสมคุกกี้สูตรนี้นะคะ วิธีการผสมคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะหรือรสชาติอื่นๆนะคะ ที่ทำการดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้วิธีการตีเนยกับน้ำตาลจนขึ้นฟูเบาค่ะทุกคน แล้วก็การตีส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลเนี่ย จะต้องไม่ใช้เวลาในการตีมากเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้เนยและน้ำตาลละลายหรือเหลวเกินไป หากตีจนถึงจุดนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถนำเนยกับน้ำตาลไปแช่เย็นก่อนนะคะ เพื่อให้เซ็ตตัวค่ะ ก่อนที่จะนำมาใส่ส่วนผสมต่อไป เพราะถ้าไม่ใช้วิธีนี้เนี่ยจะทำให้โดคุกกี้เหลวเกินไป แล้วก็เวลาอบคุกกี้นะทำให้คุกกี้แผ่ขยายตัวมากเกินไปเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้ขนมหลังอบเสียรูปร่างหรือว่ารูปทรงนั่นเองค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนนี้ทรายจะนำคุกกี้ที่ใส่ขึ้นรูปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาตัดค่ะ เวลาตัดเนี่ยเราก็ตัดความหนาบางเนี่ยความชอบแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ สังเกตไหมว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะให้เป็นลายหมากรุกนะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นลายตารางคล้ายๆทางม้าลายเรียบร้อยไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวทรายนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ทรายอบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยแซะออกจากพิมพ์ค่ะ แล้วก็จัดเก็บใส่ภาชนะบรรจุที่เตรียมไว้หรือว่าจะใส่แพ็กเกจสวยงามแล้วก็พร้อมขายแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอช่วงถัดไปค่ะ ช่วง after baking กับแวร์ไซค่ะ คุกกี้แฟนซีรสมัทฉะสามารถนำไปต่อยอดแบบไหนได้อีกนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนรสชาติได้จากสูตรพื้นฐานที่มีอยู่ในคลิปเลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถทำลวดลายอื่นๆ อาจจะสลับสีเขียวกับสีขาวก็ได้อีกหลายรูปแบบเลยนะ เป็นคุกกี้ที่เก็บได้นานค่ะ แล้วเนื้อสัมผัสของคุกกี้ชนิดนี้เนี่ยจะมีความกรอบแต่ว่าไม่ร่วนมากนะคะ เหมาะกับทำเป็นของขวัญแจกเพื่อนๆหรือว่าญาติผู้ใหญ่ค่ะ และที่สำคัญคือยิ่งใช้เนยสดเนี่ยที่มีกลิ่นหอมหรือว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงๆเนี่ยมันจะทำให้คุกกี้ของเราหอมมาก และที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเนยสดเนี่ยอาจจะเป็นเนยสดที่ ผสมไขมันพืชเนี่ยรสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วก็กลิ่นจะแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายิ่งใช้เนยสดที่ไม่ผสมไขมันพืชเลยเนี่ยก็จะช่วยให้ได้กลิ่นหอมของคุกกี้มากขึ้นค่ะ อาจจะปรับเป็นรสชาติช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นชาไทย หรือรสชาติอื่นๆที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยนะคะ ลองนำสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ เป็นไง อย่างที่บอกของจริงไหมคะสำหรับลายลายทางม้าลายนะ เออจริงๆก็อยากให้มันเป็นลายแบบหมากรุกอะเอาเป็นว่าลายตารางง่ายๆแล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือขนมนะ คืออันเนี้ยทรายอะทำแล้วมันเกิดอาการที่แบบ มันเป็นเศษของคุกกี้อะทุกคน ก็คือหมายความว่ามันเป็นเศษที่มันเลิกเป็นตารางแล้วอะแล้วมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ มันก็คงเป็นม้าลายอย่างหนึ่งอะประมาณนี้นะคะ ชิมเลยอ่ะ อืมกรอบ หอมมากค่ะ โอเคค่ะทุกคนลองทำเมนูนี้ดูนะคะคุกกี้แฟนซีรสมัทฉะลายตารางนะคะ ซึ่งจริงก็จะมีลายวงล้อหรือว่าลายอื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาทำรสช็อกโกแลตให้ดูแล้วกัน ก็จะเป็นรสวานิลาผสมกับช็อกโกแลตนะคะคือจริงๆอ่ะเรียกว่าคุกกี้แฟนซีอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกคุกกี้แฟนซีเพราะว่าตอนที่เรียนอ่ะมันก็คือคุกกี้แฟนซีจริงๆนั่นแหละเออมันก็แบบเหมือนจะมีลายหลายๆแบบอ่ะทุกคนทั้งแบบ เอาสีขาวไว้ข้างในสีดำไว้ข้างนอกเอาสีดำไว้ข้างในเอาสีขาวไว้ข้างนอกแล้วก็จะมีลายตารางประมาณนี้นะคะแล้วก็ลายมั่วๆตัวๆอะไรเงี้ยคือมันก็จะเกิดเป็นรูปร่างคล้ายๆกับเราทำ marble cake อะ marble cake ประมาณนี้นะคะก็เพิ่มความเขาเรียกว่าเพิ่มความหลากหลายให้กับเมนูเบเกอรี่ของเราประมาณนี้ละกันนะคะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาทำรสช็อกโกแลตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะจ๊ะลองไปทำเมนูนี้ดูทำขายก็ได้แล้วก็รสมัทฉะหรือว่าผงมัทฉะที่ทรายใช้นะคะทรายมีปักลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ลองใช้ดูนะสำหรับทรายทรายใช้ตัวนี้แล้วก็โอเคไม่ว่าจะเป็นเค้กคุกกี้หรือยังไม่เคยลองขนมปังนะคะก็ก็เป็นรสมัทฉะหรือว่าเป็นผงมัทฉะที่ ทำขึ้นมาเพื่อเบเกอรี่โดยเฉพาะแล้วก็รสชาติหรือว่ากลิ่นก็ชัดเจนสีก็สวยด้วยนะคะก็ลองซื้อใช้ดูแล้วกันนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครใช้ผงมัทฉะยี่ห้ออะไรบ้างเราก็ดียังไงนะคะฝากคอมเมนต์บอกทรายนิดนึงนะทรายจะได้ซื้อมาทดลองใช้ดูบ้างนะคะเผื่ออาจจะมี ยี่ห้อที่ถูกใจ มากกว่าก็ได้เออประมาณนี้ละกันนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะ TikTok แวร์ไซสอนทำเค้กนะคะซึ่งใน TikTok อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายนะแต่ไปติดตามไว้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าหลักๆทรายจะอยู่ที่ YouTube นะแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะคะประมาณนี้นะแล้วก็ออเดอร์ขนมโฮมเมดหรือว่าวัตถุดิบเบเกอรี่ต่างๆเดี๋ยวทรายจะมาแชร์ให้นะคะที่ Waresine Shop ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook เลยนะเรียนทำขนมนะคะฝากทักที่ ไลน์ ค่ะ at w a W A R E S S I N E นะ แล้วก็ดูรายละเอียดคอร์สเรียนอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท waressine ดอท คอม นะคะ หรือช่องทางการติดตามอื่นๆเนี่ยฝากดูที่ description ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะจ๊ะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Wares Sine Bakery นะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.